สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋ากับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ ไม่ได้ลงให้หลายวันเลยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะคะแอดก็ทำงานนะคะ พี่ๆจ๋าเลิกมาดึกก็ไม่ไหวแล้วก็เลยไม่ได้ลงแนวทางทางนี้ให้เนาะแต่ว่าในกลุ่มแอดลงทุกแนวทางเหมือนเดิมนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูกันนะคะสำหรับตารางตัวเด่นในสูตรมัดรวมเนาะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะแอดลง2สูตรก็คือสูตรมัดรวมแล้วก็สูตรเม็ดเดียวนะคะ แต่ละคนแต่ละท่านชอบต่างสูตรก่อนออกไป แต่ละสูตรก็ลุ้นได้4หน่วยนะคะ หากวันไหนหาแอดไม่เจอตามได้ในกลุ่มเลยนะคะพี่ๆจ๋าID Line เนาะแล้วก็ส่งสติกเกอร์มาเด้อเดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มอีกทีหนึ่งนะคะ ไปกันต่อที่ตารางตัวเด่นของเรานะคะ ตารางตัวเด่นของเราในรอบวันที่ 21 กันยายน 2567 นะคะ มาดูกัน เดี๋ยวค่อยดูตัวที่แอดจับคู่เนาะพี่ๆจ๋าแอดลงไม่นานนะคะ ลงสั้นๆยังไงฝากเป็นกำลังแรงใจรับชมคลิปแอดให้จบด้วยนะพี่ๆจ๋า ตัวเด่นให้ไปที่8นะคะ 4 9 9 หรือ 6 เนาะพี่ๆจ๋า5 2 3 นะคะ ส่วนเด่นสุดในตารางนะคะแอดให้เด่นไปที่4แล้วก็9เด่นสุดในตารางนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ ส่วน 4 นะคะ มีตัวไหนกันบ้างมาดูกัน 4 แอดให้ไปที่ 42 นะคะ 47 48 49 นะคะ ส่วน 9 นั้นแอดให้ไปที่ 92 93 96 97 นะคะสำหรับท่านไหนไม่ชอบจับในตารางนะ พี่ๆจ๋า3ตัวก็เช่นกันนะคะ อันนี้ 97 นะ อันนี้ 97 นะคะดำๆทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ตัวที่แอดให้เป็นชุดกันเดี๋ยวแอดเขียน 97 ให้ใหม่ก่อน เลอะเทอะเหลือเกิน แป๊บหนึ่งนะคะ มันไม่เป็นระเบียบ อันนี้คือ97นะคะ ชุดกันนะคะแอดให้ไปที่58 31มาแล้วมาอีกได้นะคะ12แล้วก็16แต่ว่าวันนี้แอดก็มีเบิ้ลมานะคู่หนึ่งนะคะสำหรับเบิ้ลแอดให้เบิ้ลไปที่11นะคะพี่ๆจะให้ไปที่11เนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นในสูตรมัดรวมนะคะ เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันย้ำนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางนะคะพี่ๆจ๋าสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะแอดไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะมาตัวไหนเด้อ ตามกันต่อนะคะสำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะแอดเน้นไปที่48 49นะคะ93แล้วก็97ใครไม่ชอบ6ไม่ชอบ9กลับหัวเองนะคะ ชุดการแอดเน้นไปที่58แล้วก็31นะคะเน้นไปที่6คู่เนาะสำหรับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมทั้ง4หน่อยนะคะหากมีตัวที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันแอดก็ขอขอบคุณ PPFC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแอดทุกช่องทางขอบคุณสำหรับทั้งหน้าช่องแล้วก็ในกลุ่มด้วยเนาะขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ